สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 373 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากท่านใดนะครับเพิ่งผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดปุ่มไลค์ฝากกดปุ่มติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมทั้งหมด2ช่องทางนะครับ LINE แอดนะครับผม @174OIPTQ นะครับใช้เพิ่มเพื่อนตรง ID Line นะครับส่วนเบอร์โทรนะครับผม 0903251096 เบอร์นี้ใช้เพิ่มเพื่อนตรงเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผมส่วนกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจดูให้ชอบใจว่าสนใจหมายเลขไหนจากนั้นนะครับจดหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้หรือว่าพี่ๆจะดูตรงหน้าปกก็ได้นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็บอกว่าสนใจนะครับเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขอะไรนะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพี่ๆก็สามารถรอรับพัสดุได้เลยนะครับผมภายใน 2-3 วันหรือไม่ก็ถ้าเร็วกว่านั้นก็ 1-2 วันทำการของไปรษณีย์นะครับ ก็ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมเน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับผมอยากให้พี่ๆนะครับได้เช่าพระที่ถูกใจกันนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นที่ระลึกนะครับผมอายุ92 ปีนะครับผมพ.ศ. 2521 นะครับอันนี้จะเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมในชุดนี้จะมีทั้งหมด4องค์นะครับผมชุดนี้ก็จะมีเป็น นี่นะครับ ก็จะเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับตุ๊กตาเล็กแล้วก็จะเป็นสังกัจจายปู่โต๊ะแล้วก็จะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมชุด4องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำแต่ละองค์ออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมชุดนี้แบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับมีองค์แรกนะครับเป็นตุ๊กตาเล็กนะครับผม เป็นหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมอันนี้เป็นองค์แรกนะครับมีฝังตะกรุดใต้องค์พระด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมชุดนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับอันนี้เป็นตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ ผิวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม สวยตรงตามในคลิปแน่นอนนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผม สนใจองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับ600นี้ได้ทั้งหมด4องค์เลยนะครับพี่ๆในชุดนี้เลยนะครับชุดนี้จะมีทั้งหมด4องค์นะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมองค์ถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับนี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับ นี่นะครับผมอันนี้องค์ที่3นะครับผมในชุดนี้ครับ องค์ถัดมาครับผมจะเป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพระสังกัจจายแล้วก็จะเป็นตุ๊กตาใหญ่แล้วก็ตุ๊กตาเล็กนะครับทุกองค์จะมีตะกรุดนะครับผม ฝังตรงใต้ขององค์พระนะครับ เป็นตะกรุดนะครับผมใส่เข้าไปในองค์พระเลยนะครับผมเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมจะมีฝังตะกรุด2ดอกนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับชุดที่ระลึกนะครับผมทำบุญอายุ 92 ปีนะครับผมปีพ.ศ. 2521 นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข2นะครับผมอันนี้จะเป็นพระฉลองพุทธ25 ศตวรรษนะครับผมเนี่ยนะครับ พิธีปลุกเสกนะครับผมใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผมสำหรับพระฉลองพุทธ25 ศตวรรษพร้อมกล่องกำมะหยี่สีเหลืองแบบนี้นะครับรายการหมายเลข2นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม800 บาทนะครับพี่ๆ800 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม พี่ๆลองดูผิวนะครับ800 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมติดต่อสอบถามที่ผมได้เลยนะครับ Line @174OIPTQ นะครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับผมพระฉลองพุทธ25 ศตวรรษนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับเป็นกล่องกำมะหยี่สีเหลืองเดิมๆเลยนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข3นะครับอันนี้ก็จะเป็นของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมนี่นะครับอันนี้จะเรียกว่าเหรียญยันนะครับผม สอนพระรามเหนือดวงนะครับเมตตาอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่นะครับผมคชาวุธจัดสร้างนะครับผมปีพ.ศ. 2567นะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญยันสอนพระรามเหนือดวงนะครับสำหรับหมายเลข3นี้นะครับผมพร้อมกล่องนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ700 บาทนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็จะเป็นยันนะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดนำฤกษ์ด้วยนะครับผมโค้ดนำฤกษ์นะครับ หมายเลข3ใน EP นี้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นยันสอนพระรามเหนือดวงนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปัน700 บาทเท่านั้นนะครับ700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม พระองค์ไหนนะครับผมได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับนี่นะครับผมหมายเลข3นะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข4นะครับอันนี้ก็จะเป็น เหรียญนะครับผมนาคปรกนะครับผมหลวงปู่ทิมฉลองอายุครบ8รอบนะครับ ปีพ.ศ. 2518นะครับผมหมายเลข4นี้แบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ แบ่งปันพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมอายุครบ8รอบนะครับผมเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม พระทุกองค์ตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมถ้าท่านใดถูกใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่ทิมไตรมาส18นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ราคาแบ่งปัน600 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข5นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ศิลานะครับ จะเป็นกำไลเบี้ยนะครับผมกำไลเบี้ยแก้นะครับนี่นะครับอันนี้ผมได้มาพร้อมกับเดี๋ยวขออนุญาตนำรูปออกมาให้พี่ได้รับชมกันนะครับนี่นะครับผมได้มาพร้อมแบบนี้เลยนะครับเป็นกำไลเบี้ยแก้หลวงปู่ศิลานะครับผมด้านหลังก็จะเป็นคาถาบทสวดนะครับนี่นะครับตั้งนะโม3จบนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเบี้ยแก้หลวงปู่ศิลานะครับเป็นกำไลเบี้ยแก้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมถ้าท่านได้ชอบแล้วก็จะได้รูปภาพแบบนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับรายการหมายเลขที่5นี้นะครับผมกำไลเบี้ยแก้นี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา700 บาทเท่านั้นนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเบี้ยแก้เชือกถักนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็นหมายเลขนะครับผม นี่นะครับ อันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับผมรวยนะครับผมหมายเลข5813นะครับ กำไรเบี้ยแก้เชือกถักนะครับผมหลวงปู่ศิลาแบ่งปันให้ในราคา700 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเหนือดวง1นะครับผมเหรียญเหนือดวงปี62นะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมผิวไฟนะครับหมายเลขที่6นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่นเหนือดวงนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเลยนะครับ เหรียญสวยคมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม หลวงปู่มหาศิลานะครับปีพ.ศ. 2562นะครับ อายุ75ปีนะครับผมนี่นะครับ ส่วนส่งแก้ไปอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับแบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลข7นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผมเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ศิลานะครับผมรายการนี้ครับผมขออนุญาตแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ สำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผม วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผม ผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลข8นะครับผมหมายเลข8นี้จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับ ปิดตาพ่อแก้วองค์นี้แบ่งปันให้ราคานะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับปิดตาพ่อแก้วนะครับ พ่อแก้ววัดเครือวันนั่นเองนะครับผมนี่นะครับลองดูผิวกันนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ LINE @174OIPTQ ตรงด้านบนได้เลยนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่9นะครับผมองค์นี้แบ่งปันนะครับเป็นเหรียญหยดน้ำปูทิมนะครับผม450 บาทนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับ ปี 2518 นะครับผมเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม รายการถัดมาครับหมายเลข10นะครับอันนี้จะเป็นพุทธซ้อนนะครับผมพุทธคุณซ้อนหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมจังหวัดปัตตานีนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผม นี่นะครับเป็นเกจิคณาจารย์ที่นิมิตถึงนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สถูปหลวงพ่อทวดนะครับผมเลยนะครับ ปีพ.ศ. 2509 นะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่10องค์นี้นะครับรายการถัดมาครับหมายเลขที่11นะครับอันนี้จะเป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โตะนะครับผมองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา350 บาทนะครับผม350 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาปลดหนี้นะครับอันนี้ผิวก็จะเดิมๆหน่อยนะครับผมเนี่ยนะครับหมายเลขที่11นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ เป็นปิดตาพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ผิวจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมฝังตะกรุด2ดอกนะครับ เหมือนที่ผมได้เรียนไปนะครับผมว่าผมได้พระมาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC ในสภาพนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ350นะครับผมรายการที่11นะครับ รายการถัดมาครับหมายเลข12อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานครับพิมพ์ทรงไก่หางพวงนะครับผมเป็นพิมพ์นิยมนะครับ หมายเลขที่12องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับผมเนี่ยนะครับหมายเลขที่12นะครับผม ผิวแบบนี้เลยนะครับพิมพ์ทรงไก่หางพวงครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าได้สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผิวด้านหลังนะครับผม ผงอุดตรงด้านบนนะครับตรงนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับพี่ๆนี่นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับหมายเลข13ครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ปี19นะครับผมเป็นรุ่นสร้างบารมีนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ550นะครับผมองค์นี้ครับผม550 บาทนะครับ นี่นะครับผมผิวแบบนี้เลยนะครับ ถ้าได้สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับรุ่นสร้างบารมีปีพ.ศ. 2519 ครับ เนื้อทองแดงนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ดู่วัดสระแกนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสระแกนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ดู่นะครับหรือว่าพระพรหมปัญโยนั่นเองนะครับผมวัดสระแกนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ นี่นะครับ สวยงดงามครับผมหมายเลขที่14นะครับราคาแบ่งปัน500บาทเท่านั้นนะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมหมายเลข15นะครับ นี่นะครับผมรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับผมพุทธโชตินะครับวัดท้ายน้ำนะครับตำบลท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับปีพ.ศ. 2528นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400บาทนะครับพี่ๆสำหรับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขที่15แล้วนะครับผม นี่นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับผม หลวงพ่อเงินนะครับผมวัดท้ายน้ำนะครับ ด้านล่างด้านหลังนี้ก็จะต่อโค้ดนี่นะครับทวนนะครับหรือว่าวทนนะครับผมวัดท้ายน้ำนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่15นะครับ นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม400บาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นแหวนหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับ นี่นะครับผม รายการนี้ครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450บาทนะครับสำหรับแหวนหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรหมายเลขที่16นี้นะครับผม450บาทเท่านั้นนะครับขออนุญาตนี่นะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับผมด้านล่างก็จะต่อโค้ดเป็นกอไก่นะครับ ชุตินาธาโรนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่15 16แล้วนะครับ ไซส์แหวนจะประมาณนะครับผม52ประมาณนี้นะครับ51 52นะครับผมไซส์แหวนนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข17นะครับองค์นี้จะเป็นปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้1เนื้อ ก้น เนื้อผงเกสรนะครับ เป็นฝังตะกรุด9ดอกนะครับพี่ๆเป็นตะกรุดเงิน9ดอกรอบองค์พระเลยนะครับรายการที่17นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450บาทนะครับผม450บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้1เนื้อเกสรนะครับ นี่นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยัน ตรีนะครับผมเนี่ยนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผม สวยมากนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ450 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลข17องค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข18นะครับผมหมายเลข18นี่ก็จะเป็น ฝั่งตะกรุด9ดอกเหมือนกันนะครับผมองค์นี้นะครับแต่อันนี้จะเหมือนว่าเป็นคนละเนื้อกันนะครับ อันนี้ก็จะเก่าๆหน่อยนะครับผม สำหรับท่านนี้ครับผมแบ่งปันนะครับผมหมายเลข18นะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม นี่นะครับผิวแบบนี้เลยนะครับผม450 บาทเหมือนกันนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่18องค์นี้นะครับผมเป็นฝั่งตะกรุดอันนี้น่าจะเป็นตะกรุดทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นตะกรุดทองหรือว่าตะกรุดทองแดงนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผิวก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลงกล้องให้ดูชัดๆนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข19นะครับผมหมายเลข19นี้ก็จะเป็น ครุฑหลวงพ่อเสงนะครับ นี่นะครับครุฑหลวงพ่อเสงองค์นี้นะครับ600 บาทนะครับพี่ๆน่าจะเป็นครุฑเนื้อทองแดงนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพญาครุฑนะครับผมหลวงพ่อเสงนะครับ นี่นะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ปีพ.ศ. 2522นะครับ สวยงดงามครับผมครุฑหลวงพ่อเสงพร้อมเลี่ยมนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่20นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงองค์นี้ครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงนะครับอันนี้น่าจะเป็น เนื้อกระไหลทองหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อายุ82 ปีนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปัน400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผม รายการถัดมาครับหมายเลขที่21ครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกปี2518นะครับผม เป็น มณฑลทหารบกที่7นะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่21นะครับ เนื้อทองแดงนะครับพี่องค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันครับผมรายการนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทนะครับ หลวงพ่อเกษมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมจังหวัดลำปางนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมท่านใดนะครับผมดูแล้วถ้าเกิดว่าแสงไฟสะท้อนนะครับสามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ LINE @174OIPTQ นะครับผม เบอร์โทรนะครับผมมีเบอร์เดียวนะครับผม 0903251096 นะครับหมายเลขที่21นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลข22นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของหลวงพ่อทองสุขหรือเปล่านะครับ แบ่งให้พี่ๆในราคา400 บาทแล้วกันนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขที่22นะครับ400 บาทนะครับพี่รายการนี้นะครับผมน่าจะเป็นเนื้อคลั่งนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสมเด็จของหลวงพ่ออะไรนะครับเจ้าของเดิมแกบอกว่าเป็นเนื้อคลั่งนะครับผมเนี่ยนะครับเนื้อคลั่งก็จะออกสีดำๆแล้วก็จะเหมือนมีเป็นคราบนะครับผมคล้ายๆสีทองเกาะติดที่ผิวนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม ราคา400 บาทนะครับผมท่านใดชอบใจก็แบ่งให้นะครับผมในราคา400 บาทนะครับ นี่นะครับผมพศด้านหลังนะครับผมพศ2512นะครับผมน่าจะ2512นะครับ เนื้อจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผม สวยมากนะครับผมองค์นี้ครับอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับรายการถัดมาครับหมายเลขที่23ครับอันนี้จะเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นแจกผ้าป่านะครับผมสร้างโรงเรียนนะครับผมแล้วก็จะมีเม็ดข้าวสารดำนะครับผม อยู่ในผิวด้วยนะครับรายการนี้400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับ นี่นะครับท่านใดชอบใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หมายเลขที่23นะครับพี่องค์นี้นะครับ แจกผ้าป่าสร้างโรงเรียนนะครับ สำหรับสมเด็จนะครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะครับผมดูแล้วชอบใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับกดตรงที่ LINE แอดนะครับส่วนอันนี้นะครับผมจะใช้โทรมาก็ได้หรือว่าจะเพิ่มเพื่อนใน LINE มาก็ได้นะครับผมแล้วก็กดตรงที่เบอร์โทรนะครับหรือถ้าจะโทรมาก็ครับผมก็เบอร์โทร 0903251096 ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจดูแล้วชอบองค์ไหนนะครับผมจดเป็นหมายเลขพิมพ์มาหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมอยากให้พี่ๆนะครับผมได้องค์พระที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ